โพสต์ซึ้งๆขอบคุณที่ชวนกูมา ดาราสาวคนนี้โพสต์ซึ้งขอบคุณที่ดิว อริสราและชวนมาร่วมงานสำคัญในชีวิต ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับดิว อริสราและกับเซบาสเตียน ลี หลังจากที่ทั้งคู่นั้นก็ได้ซื้อบ้านใหม่และตกแต่งไว้อย่างเรียบง่ายและหรูหราแพงทุ่มมุมและสมฐานะสุดๆเลยค่ะ ที่ได้ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ไปแล้ว แต่เมื่อพี่น้องและเพื่อนสนิทมาร่วมงานด้วย แต่ก็มีการเซอร์ไพรส์ฉลองวันเกิดให้กับสาวดิวย้อนหลังอีก และล่าสุดดีเจมะตูมนั้นก็แต่เตนั้นพลอยเพชร แต่ว่าก็ได้โพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัว และเผยความในใจถึงเพื่อนสนิทอย่างดิวกับเซบาสเตียนเท่ระบุข้อความว่างานทำบุญขึ้นและหาสมฟ้ากับเพื่อนๆดิวและเซียน แต่ก็พร้อมกับฉลองวันเกิดอย่างย้อนหลังที่ไม่เชื่อว่าจะเป็นปีนี้เราก็ยังง่ายหาเพศลูกอยู่เลยนะคะ ว่าวันนั้นหลายคนก็ออกมารับแขกแล้วว่าจะอวยพรอะไรเพื่อนเพื่อเพราะว่าเพื่อนก็ไม่ได้แค่มีคบแต่ว่าเราก็เกิดด้วยซ้ำว่าแต่สิ่งที่เรารู้สึกและสัมผัสได้ นั่นก็คือดิวนั้นนิ่งและโตขึ้นมากๆครับ เราสองคนอาจจะไม่ค่อยได้พูดอะไรซึ้งที่บ่อยๆ เพราะว่าเจอกันเมื่อไหร่ก็มีแต่ฆ่ากันหัวเกาะล้อนั่นเอง แต่ก็ขอบคุณที่ดิวนะครับ ในดีจะกูดีใจนะ ที่ได้เห็นเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของมีความสุขของมึงในวันนี้ และเห็นมึงยิ้ม และหลังจากหัวเราะ และมีครอบครัวที่อบอุ่นสมบูรณ์แบบแบบนี้ และกูก็มีความสุขไปด้วย และบ้านมึงก็สวยและสมติแล้วดูสมกับดารามากๆค่ะ และยินดีกับบ้านใหม่นะคะเพื่อน ขอให้อยู่แบบยิ่งสูงสมหวังและอยู่แบบเฮงเฮงรวยๆ และอยู่แบบปังๆนะดิว ขอให้มึงมีแต่ความครอบครัวนิ่งจนมีแต่ความสุขให้ทุกคนในวันนี้ตื่นเต้นมากในบ้านใหม่นี้เลยนะคะเพื่อนนะ วันเดือนปีเกิดปีนี้จะเรียบง่ายแต่น่าช่วยวันเยอะๆนะคะ แต่งานนี้มันก็บอกว่าไปด้วยคนที่มึงรักและคนที่รักมึงจริงๆ สุดท้ายขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีนะดิว และหยิบอะไรทำอะไรเป็นเงินเป็นทอง และธุรกิจตั้งใจขอให้สำเร็จรวยๆรวยๆไปอีกแล้วได้อีกรวยที่สุดและรวยให้เสร็จ และเพราะดิวร้องฟ้ามันก็แพงนะฮ่าฮ่ากูก็รักมึงนะ แต่ก็รักและแบบที่ตลอดไป และกอดกันเพื่อน และขอบคุณได้ชวนกูมานะ ให้ไม่รู้ว่ากูคือมะตูมคนเลวคนเดิมที่รักมึงอยู่เสมอนะ และก็นะเพื่อนฟิออด